สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยว คือเก่าพี่น้องวันจันทร์อยู่ไหน เดินริมฝั่งโขงที่ตลาดปากคาดค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะพาเดินตลาดปากคาดจักสิไปไสพี่น้อง ไปไกลกาฮ้อนแดดพี่น้องอยู่แถวบ้านเฮาล่ะตลาดปากคาดพรุ่งนี้วันจันทร์ตลาดนัดสองฝั่งโขงยายหน่อยจะพาเดินชมตลาดสองฝั่งโขงไทยลาวนะคะ ที่อำเภอปากคาดไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกวันค่ะ ที่มาเดินตลาดสองฝั่งโขงกันแล้วนะคะ มาเจอเขียดเชโยพี่น้องเขียดตากแห้งนะคะ เขียดแห้งนะคะ จานละเท่าไหร่ลูก
จานละ100แม่
แม่ค้าก็งามงาม นะคะถาดละ100ซื้อแล้วนะคะยายหน่อยซื้อแมงแคงนะคะ แมงแคง เอาแมงแคงไปตำปน ใช่ไหมเขาไปตำป่นเนาะ
ตำป่นตำ
เอาไปตำปน ป่นอีกแก้วหนึ่งผู้ขายกันนะฮักนะฮักผู้หน่อยๆพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็น ตลาดสองฝั่งโขงนะคะยายหน่อยชอบมาเดินวันจันทร์นะคะ มาเดินวันจันทร์ของขายหลากหลายมากส่วนมากก็จะเป็นของใช้ในครัวนะคะ เป็นของใช้ในครัว ก็จะมีหอมมีกระเทียมมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ชอบฟัง
ก็ยังผู้งาม
ป๊าดคนวายยายหน่อยผู้งามพี่น้อง
ผู้งาม
แม่ค้าก็ผู้งามผู้งามนะคะ ผู้เว่ากับผู้งามผู้งามเพิ่นย่องยายหน่อยว่าผู้งามยายหน่อยละมักเพิ่นไหมพี่น้อง
ผู้งามก็ไม่
ป๊าดกุ้งแม่ กุ้งงามคักเนาะพี่น้อง กุ้งงามอีหลี คนขายก็งามคุณน่ะเปิ้นเวินอยู่นะคะ คนซื้อก็มีแต่คนสวยๆนะคะ กุ้งจากกุ้ง มาซื้อกุ้งเต้นจากกุ้งเต้น อันนี้ก็ปลานะคะ ปลา
อันนี้เป็นชาวบ้านเด็ก ดูคนที่มาทอดให้ชาว บ่ได้เบิ่งเงินเบิ่ง มะเขือนะ มะเขือส่วนค่อยอันนี้นะเขาไปเก็บมื้อแรงมานี้
ตาไม่เยอะเห็นเยอะว่า
เอา
5 โลเป็น50เนาะอันนี้50เป็น100
ทางพี่ก็อีก
แม่
โอ้มีแต่กุ้งมีแต่กุ้งนะคะมีแต่กุ้ง
ใหญ่เอ้ย
<laughs> งามมากเลยค่ะงามจริงๆเนาะสดมากเลย
เอาก็ได้ทีละน้อยที่แล้วเลยวาง
มีแต่กุ้ง มีแต่กุ้งนะคะมีแต่กุ้งอันนี้ก็กุ้ง
ผู้เดียวก็ได้แต่ว่า
อันนี้ก็มดแด
ข้าง
ง
ที่คันเราได้สร้างผู้เดียวผู้เดียวแต่เราได้สร้างผู้เดียว
ไฟพุงยังบานจ้ะ
ถุงละ50จ้ะ มีลายมี อันนี้120
แล้ววันนี้ก็ต้องเงินไปจักเทื่อมีแต่แผนเตนะเขา
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นอันมันสับปะหลังค่ะเขียบมันสับปะหลัง
อ๋อเป็นข้าวเกรียบบ่โอ้
จ้า เป็นเขียบมันสับปะหลังค่ะคุณพี่ทำมาจากมันสับปะหลังอร่อยมากเลยนะคะ
มันสำปะหลัง ค่ะอันนี้สำเร็จแล้วเหรอคะแล้วเราต้องไปทอดอีกใช่ไหม
ต้องเอาไปทอดทอดไม่นาน้ค่ะใช้เวลา
โอ ขอคิดว่ากินจังสี่บ่แมน
ไม่ใช่ค่ะต้องทอดก่อน
โอ
ทำน้ำมันร้อนๆเอาลงแล้วมันก็ฟูขึ้นแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีค่ะ
้ โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก่อนเนาะ
แต่ว่าอร่อย
อันนี้คืออะไรหมักแคนบ่หมักแคนนะคะรู้จักหมักแคนไหมคะหมักแคนเอาไปตำ
มะแขวน
เอาไปใส่แกง
ตำแจ่ว
ตำเจียว
ตำแจ่วปลาแดก
ตำเจียวปลาแดกเนาะ
ตำแจ่วปลาแดก
ขออนุญาตถ่าย YouTube เด้อจ้ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะจะได้ดังไปด้วยกัน
จะได้ดังไปด้วยกันติดตามด้วยนะคะช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ
ค่ะจ้า
อันนั้นเพิ่นก็กำลังแกะหมากขามนะคะแกะหมากขามอยู่นะคะ
จ้า มีข้าวจี่ลาวเนี่ยนะคะ
ค่ะขอจีเล่า <laughs> นี่ค่ะที่เพิ่นทำสำเร็จแล้วนะคะมีไส้ด้วย อยู่ในโซนนะคะยายหน่อยชอบในโซนของพี่น้องไทยลาวสองฝั่งโขงนะคะมาค้าขายร่วมกันค่ะ ถ้าเบิ้งตัวเองในกล้องเด้อเบิ้งตัวเองในคลิปเด้อช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ อันนี้ก็มีข้าวกี่ค่ะข้าวกี่ด้วย เอาตัวนี้ยายจานเท่าใดน้อนี่
จานละ20 บาทจ้า
จานละ20 บาทนะคะจานละ20 บาทเอาจานหนึ่งค่ะ ฝรั่งชอบกิน
มันนึ่งมันนึ่ง
มันนึ่งค่ะ ไก่จ้า ไก่งามๆ
สวยไหม
เจ้าดั้งเจ้าเดิมที่ตลาดปากคาดมาเมื่อไหร่ก็เจอพ่อค้ารูปหล่อคนนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับเลยคนสวย
อย่าติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวนะคะ ช่อง YouTube ค่ะ มีดักแด้ผอมพี่น้องพ่วงไข่กับมี่นะคะ
หนังทอง
แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยนะคะ ภาพยนตร์ <laughs> ภาพยนตร์หนังค่ะ
ภาพยนตร์กระบือนะสวย
ภาพยนตร์กระบือใช่ไหม <laughs>
ขอบคุณครับ ที่ ไลฟ์สดให้ ขอบคุณครับเลย
ทำคลิปค่ะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะทำคลิปค่ะ ไปติดตามดูคลิปให้ด้วยนะคะ
อ๋อทำคลิป
ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ
แบบ TikTok
YouTube ค่ะ YouTube
ยูทูบโอเค ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ที่ให้แรงใจเสมอมายาว120ทุกตัวครับจะเป็นหนังพองหรือพวงไข่หรือว่าดักแด้รับประทานได้หมดพี่น้องเดินผ่านไปผ่านมาได้เลยครับ ซื้อมากมีส่วนลดเหมาหมดลดมากอีกต่างหากฟังดี้ๆนะครับ
เอ ยนะคะ ซื้อมากมีส่วนลดส่วนลดส่วนลดเหมาหมดสด
เหมาหมดลดมากอีกต่างหาก
ลดได้อีกต่างหากว่าสั่นเชิญค่ะ
ลดได้ เราคุยกันได้ครับเราคุยกันได้จอมปลวกมีแต่พวงมาลัยยังคุยได้แล้วคนนะยังคุยไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ขออนุญาตในเด้อขออนุญาตถ่ายนะคะ ลงช่อง YouTube นะคะ มีแต่คนใจดีค่ะพ่อค้าแม่ค้าอยู่ปากคาดนะคะ ไม่มีใครที่จะโอ้ยอย่าถ่ายข่อยบ่มีจ้าเถียเนาะมีแต่ถ่ายโหลดถ่ายโหลดเพิ่นว่าแม่นบอกคุณตาค่ะ
ครับซากุระเมืองไทยครับผม
ค่ะซากุระเมืองไทยนะคะ นี่คือซากุระของประเทศไทยคือดอกผักติ้วค่ะผักติ้วผักติ้วนะคะ ยายไข่มดแดงค่อย
จ้าไข่มดแดง
อยากสั่งไข่มดแดงไว้ค่ะ ไข่มดแดง วันนี้อยากกินของสูง อันนี้ก็สูงเหมือนกันนะคะขี้เหล็กขี้เหล็กค่ะ
อันนั้นเปลี่ยนค่ะ อันนั้นเอาก่อนอัน ไอ้ส่วนใหม่มันน่ะ ใบบักใหญ่ มาก่อน นี่จะได้
ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เดินตลาดปากคาดนะคะ ตลาดนัดไทยลาวนะคะ ก็ได้เดินซื้อของว่าสิบ่ซื้ออีหยังดอกพี่น้องวันนี้สิย่างเบิ่งซื้อๆนางไทยคลิปซื้อๆว่าสันว่าสรุปแล้วว่า <laughs> เบิดไป1,000เบิดไป1,000พอดี เห็นอะไรมันก็อยากกิน อยากกินมิตรแนวแสบๆค่ะมิตรแนวแสบๆซื้อไข่มดแดง ซื้ออะไรมั่งนะยายน้อยได้นกด้วยนะคะ ได้นกด้วยได้หลายอย่างอยู่ค่ะ ก็นะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปอะไรแรงๆ ให้เพื่อนๆได้ดูก็นอกจากพาไปเบื้องมองหันมองนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมติดตามชมในเด้อช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ